วิเคราะห์เกมการเมืองจากชูวิทย์พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยกับศึกชิงตำแหน่ง ประธานสภาผู้แทนราษฎรตำแหน่งชัวร์ที่ต้องคว้าไว้ก่อนวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังมีกระแสข่าวว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ยังไม่มีความชัดเจนอีกทั้งยังมีการเลื่อนนัดประชุมถกถึงประเด็นดังกล่าวในวันนี้ โดยพรรคเพื่อไทยขอหารือภายในพรรคก่อนนั้นทางด้านนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ได้โพสต์ข้อความวิเคราะห์เกมการเมืองในครั้งนี้ที่ทางก้าวไกลเพื่อไทย ต่างต้องการตำแหน่งประธานสภามาไว้ในการครอบครองของพรรคตนเอง โดยนายชูวิทย์กล่าวว่าศึกพลิกขั้วชะตากรรมประชาชนแขวนอยู่บนเกมอำนาจผลประโยชน์แบบไทยๆการเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรมผ่านไปเดือนครึ่งยังไม่รู้ว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรี หน้าตารัฐบาลไม่เห็นเค้าลางประชาธิปไตยพิธาไม่เคยมีคดีพอมีชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี คดีถูกขุดมาตั้งแท่นเป็นพรวนเดินต่อลำบากขาดเสียงโหวตสว ทิปประธานสภาเป็นเกมตัดสินของสองพรรคชิงตำแหน่งชัวร์ไว้ก่อน เพื่อไทยต้องการประธานสภาเพราะรู้ว่าสถานการณ์พลิกขั้วอ่านข้ามช็อตต้องจัดสมการรัฐบาลใหม่ ยังไงพิธาตกสวรรค์แน่กำตำแหน่งนี้ไว้ได้ดุลอำนาจต่อรองก้าวไกลรู้ว่าคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง หากไม่ได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังได้ประธานสภาไว้ผลักดันโดยเฉพาะรื้อมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไว้เรียกคะแนนครั้งต่อไป ดีกว่าไม่ได้ทั้งนายกรัฐมนตรีไม่ได้ทั้งประธานสภากำขี้ดีกว่ากำตด ศึกชิงตำแหน่งประธานสภาจึงทำให้เกิดอาการชักเข้าชักออกของเพื่อไทยกระแสล่าสุดปล่อยว่ายอมถอยให้ก้าวไกลพ่วงออปชั่นหากพิธาไม่ผ่านสวต้องให้เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดรัฐบาลและก้าวไกลต้องอยู่ในสูตรรัฐบาลแห่งความฝัน แปด พรรคกอดคอกันเหมือนเดิมทำทีให้ประชาชนเห็นว่าก้าวไกลและเพื่อไทยจะรักกันตลอดไป ทั้งที่รู้ว่าประธานสภาเป็นการโหวตลับเกิดอาการเสียงแตกเมื่อไหร่พี่ก็ช่วยน้องไม่ได้ และหากยังคงมีก้าวไกลร่วมรัฐบาลแม้เอาชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยขึ้นมาก็ไม่ผ่านโหวตสว ลากตั้งอยู่ดีเพราะพรรคที่ต้องการรื้อมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มีก้าวไกลอยู่พรรคเดียวครั้นจะไปเอาพรรคอื่นๆมาก็ต้องรอให้ถึงทางตันก่อนอ้างเหตุมีพรรคก้าวไกลร่วมด้วยไม่ว่าชื่อไหนเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ผ่านสว จะมาจากก้าวไกลหรือจากเพื่อไทยก็ถึงทางตัน เป็นเหตุให้ต้องถีบหัวส่งก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านพิธารับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเงื่อนไขศึกพลิกขั้วอำนาจเส้นทางรัฐบาลแห่งความฝันไปต่อลำบาก ร่องรอยปริแตกให้เห็นเมื่ออำนาจเก่าไม่ไฟเขียวสวลากตั้งมีเงื่อนไขมีก้าวไกลไม่มีสว ส่วนของก้าวไกลมีลุงไม่มีเราเพื่อไทยจึงต้องพลิกขั้วเพื่อชาติเปิดเกมยึดประธานสภาไว้ก่อนเป็นแผนที่ถอยไม่ได้ด้วยประการฉะนี้